รู้จักกับ ผลิตภัณฑ์ น้ำว่านหางจระเข้หรืออะโลเวราของเราเนี่ยนะฮะนะ ผลิตภัณฑ์น้ำว่านหางจระเข้เนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับนะพันธุ์ว่านหางจระเข้เนี่ยมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับแต่พันธุ์ที่ดีที่สุดที่เราเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์น้ำว่านหางจระเข้ S Vera นะครับของบริษัท SUCCESSMORE นะฮะเป็นพันธุ์ barbadensis นะครับซึ่ง นี่นะครับคุณเดโชนะครับเป็นเจ้าของนะครับผู้ผู้ผลิตนะและจำหน่ายนะครับและก็จัดจำหน่ายโดยนะครับบริษัท SUCCESSMore ของเราซึ่งพันธุ์บาร์บาเดนซิสเนี่ยนะครับมีสารอาหารมากกว่าสองร้อยชนิดนะครับซึ่งจะมาช่วยท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมที่ดูเราอยู่ในขณะนี้ท่านมีปัญหาสุขภาพด้านใดบ้างเนี่ยเรามาฟังกันครับนะอ่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าผลิตภัณฑ์น้ำว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการรักษาแผลนะครับไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับจะช่วยสร้างเซลล์ผลัดเซลล์ขึ้นมาใหม่ได้เร็วมากนะครับและที่สำคัญนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องกระเพาะอาหาร โรคกระเพาะอาหารคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารเรื้อรังนะครับเป็น ทานอาหารแล้วแสบท้องตัวนี้เนี่ยนะครับจะเข้าไปช่วยดูแลแล้วก็รักษาแผลในกระเพาะอาหารการันตีแน่นอนเลยตรงนี้นะครับ และก็ปัญหาภูมิต้านทานบกพร่องภูมิต้านทานบกพร่องมีหลายโรคครับไม่ว่าจะเป็น เม็ดเลือดขาวบกพร่องไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองนะครับ นะที่สำคัญเลย ผลิตภัณฑ์น้ำว่านหางจระเข้ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน นะครับแล้วก็โรคที่หลายๆท่านพบเจอนะผู้สูงอายุพบเจอก็คือนอนไม่หลับทานอาหารไม่ได้ระบบขับถ่ายไม่ดีตัวผลิตภัณฑ์น้ำว่านหางจระเข้จะเข้าไปช่วยดูแลนะครับผู้สูงวัยผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีครับนะครับอ่ะเอา แค่ประโยชน์ของว่านหางจระเข้ก็สุดยอดแล้วครับแล้วมาดูมาตรฐานการผลิตนะครับมาตรฐานการผลิตนะพี่น้องชาวมุสลิมนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องของฮาลาลนะครับแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องชาวไทยนะครับดูได้นะครับจาก อย.นะครับองค์การอาหารและยาให้การยอมรับเราจัดส่งนะครับมากกว่าสิบประเทศนะครับโดยประเทศที่ค่อนข้างเข้มงวดก็คือประเทศญี่ปุ่นประเทศอังกฤษซึ่งตรงนี้เนี่ยอะโลเวราเนี่ยเราได้ส่งไปถึงประเทศเหล่านั้นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ S Vera ของเรานะครับของบริษัท SUCCESSMORE สุดยอดแน่นอนครับ